ข้อ 11ข้อ 11อ้าวดู จุด A กลับมาจุด B นะ จากรูปกระแสไฟฟ้านะไหลผ่านความต้านทาน1โอห์มเท่ากับ2แอมแปร์ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านความต้านทาน4โอห์มเท่ากับกี่แอมแปร์เมื่อนำโวลต์มิเตอร์มาต่อความต้านทาน4โอห์มจะอ่านความต่างศักย์ได้เท่าไหร่อ้าวดู นักเรียนเขาบอกว่ากระแสข้างบนเนี่ย1แอมป์ นักเรียนลองยุบสิเส้นบนเนี่ยความต้านทานเท่าไหร่ ทั้งเส้นเลยความต้านทานเท่าไหร่เร็วยุบ เท่าไหร่ครับ2ขนาน2เหลือ2ขนาน2เหลือ1 1 1อนุกรม1อนุกรม2เป็น4ตรงนี้4อะไร4อะไรครับ4โอห์มข้างล่างก็4โอห์มอ้าว ข้างบนข้างล่างความต้านทานทำไมกัน เท่ากันถ้าข้างบนไหล2แอมป์ข้างล่างก็ต้องไหลอะไรด้วย นักเรียน ตรงนี้ไหล2แอมป์เพราะฉะนั้นข้างล่างต้องไหลอะไรด้วย2แอมป์ด้วยแสดงว่ากระแสที่ไหลเข้ามาตรงนี้คือ4แอมป์ทั้งหมด นึกออกไหมเนื่องจากว่าความต้านทานชุดบนกับชุดล่างมันเท่ากัน แสดงว่ากระแสที่ไหลก็ต้องทำไมกันด้วย เท่ากันด้วย คิดออกไหม งงไหมงง ไม่งงนะเอาล่ะเพราะฉะนั้นคำถามแรกก็ถามว่ากระแสเท่าไหร่ตอบ กระแสตอบ เอากระแสตอบ กระแส กี่แอมแปร์2แอมแปร์ต่อมาถามความต่างศักย์อ้าว V เท่ากับอะไรครับนักเรียน ถ้าเราเอาโวลต์มาวัด V เท่ากับ IR เท่าไหร่เอ่ยเร็ว I เท่าไหร่2 R 4 V 8 โวลต์จบ ตอบข้ออะไรครับ นี่งงไหมนี่งงไหม หาความต่างศักย์ก็ V เท่ากับ I R จบ8โวลต์ข้อไหนครับ สรุปแล้วข้อ11ตอบช้อย2ต่อไปข้อ12 ข้อ12ครับ การต่อหลอดไฟรูปใดที่ทำให้หลอดแต่ละดวงสว่างน้อยที่สุดขีดเส้น สว่างน้อยที่สุดหมายความว่ากระแส น้อยที่สุดนั่นเอง ใช่ป่ะกระแสฟ้ามากสว่าง มากกระแสฟ้าน้อยสว่าง น้อยเพราะฉะนั้นสว่างน้อยสุดหมายถึงกระแสไฟฟ้าน้อยสุดนั่นเอง ต่อแบบไหนครับเอาละครับนักเรียน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆแล้วเดี๋ยวนักเรียนลองตอบเลย นักเรียนดูตัวอย่างอันนี้ ดูนะ ดู นะ ผมมีความต่างศักย์220 โวลต์นักเรียน ถ้าผมไปต่อ ความ ต้านทานขนานกัน นะดูนะดูนะ ผมให้ R แต่ละตัวเท่ากับ110 โอห์ม นักเรียนช่วยหากระแสแต่ละเส้นครับ อ้าวดู V 220 R 110 กระแสไหลเท่าไหร่2 แอมป์ กระแสไหลเท่าไหร่2 แอมป์ กระแสไหลเท่าไหร่2 แอมป์นี่คือการต่อไฟฟ้าแบบขนานใช่ไหมที่ไฟฟ้าบ้านเราต่ออยู่ นึกออกไหม ถ้าเราต่อแบบไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยแต่ละหลอดจะสว่างเท่ากันหรือเปล่า เนี่ยหลอดไฟแต่ละหลอดสว่างเท่ากันไหม เท่ากัน ถูกไหมแบบเนี้ยหลอดไฟเท่ากัน แต่ถ้านักเรียนลองไปต่ออนุกรม220 โวลต์แล้วเอา R มาต่ออนุกรม กระแสที่ไหลก็เท่ากับ V ส่วน R V เท่าไหร่ V 220 R 3ตัวอนุกรมกันเป็นเท่าไหร่330 เพราะฉะนั้นกระแสเหลือแค่เศษ2ส่วน3แอมแปร์ นักเรียนช่วยตอบผมหน่อย วงจรบนกับวงจรล่างใครสว่างกว่า ใครสว่างกว่าเร็วตอบ บนหรือล่างสว่างกว่า บน ข้างบนสว่างกว่าข้างล่างเพราะว่าข้างบนกระแสทำไมกว่า กระแสที่ผ่านหลอดไฟทำไมกว่า มากกว่าเข้าใจยัง ผมกำลังบอกนักเรียนว่าถ้านักเรียนเอาหลอดไฟมาต่อ อนุกรมแล้วต่อกับไฟบ้าน220โวลต์ หลอดไฟมันจะสว่างไหม ไม่สว่าง เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ออกแบบมาเนี่ย ในการต่อวงจรไฟฟ้าจริงๆเขาต้องการออกแบบให้ต่อแบบอะไร ต่อแบบอะไร แบบขนานเข้าใจยัง บ้านเราที่ใช้อยู่ต่อแบบอะไรหมดเลย ขนานหมดเลยมันจะสว่างมากที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไรครับ ข้อไหนที่สว่างน้อยสุดตอบช้อย 4ไม่ต้องคิดมากเลยฮะยิ่งขนานยิ่งน้อยฮะ คำตอบข้อ4นะ ฐานไปเนี่ย ต่อไปข้อ13เข้าใจความหมายไหม การที่ต่ออนุกรมกันเนี่ยจะทำให้กระแสยิ่งน้อยลงเพราะ R มากขึ้นไง R มากขึ้น I น้อยลง I น้อยลงความสว่างก็ทำไม น้อยนะ ต่อไปดูข้อ13ครับ เอาแบตเตอรี่3โวลต์ นะต่อกันตรงนี้4เสร็จปั๊บตรงนี้เข้ามามีแยกข้างบน8ข้างล่าง15ตรงนี้3ตรงนี้6แล้วก็มาต่อนี่เอาละครับนักเรียน จากรูปนี้นักเรียนใช้สูตรเลยโจทย์ต้องการหาอะไรครับ ความร้อนที่เกิดขึ้นในความต้านทาน6โอห์มตัวนี้อ้าวนักเรียน เจอวงจรไฟฟ้าเนี่ยสิ่งแรกเนี่ยต้องหาก็คือกระแสไฟฟ้า ซิกมา E เท่ากับ I ซิกมา R พร้อมแรงเคลื่อนเท่าไหร่ แรงเคลื่อน3 I ไม่รู้ เอา R ทุกคนพร้อมยังพร้อมยังดู3กับ6นี่3กับ6ได้อะไร นี่ขนานกันได้อะไร2 2แปดอนุกรม8เป็น10 10ขนาน15 10ขนาน15 10ขนาน15ได้อะไรเร็วคิดเลข เท่าไหร่ ได้ R เท่าไหร่ฮะ6 6แปดอนุกรม4 10เพราะฉะนั้น R รวมข้อนี้คือ10เอาแค่นี้ก่อนทันหรือเปล่า ไม่ทัน เอาใหม่ <laughs> เอาอีกทีหนึ่ง3ขนาน6ได้อะไร ผมช้าๆให้แล้วกัน3ขนาน6ได้อะไร เร็วช้าๆ3ขนาน6 3คูณ6หาร3บวก6ก็18หาร9เหลือ2 2แปดอนุกรม8 2บวก8เป็น10 10ไปขนาน15 10ขนาน15ได้อะไร ได้6 6แปดอนุกรม4 6บวก4เป็น6บวก4เป็น10หากระแสได้แล้วครับเท่าไหร่ครับ 0.3 แอมแปร์ นักเรียน ในการคิดวงจรไฟฟ้าทุกครั้งต้องหาอะไรก่อนเสมอ หาอะไรก่อนเสมอ กระแส จากนั้นนักเรียนก็มาพิจารณาว่ากระแสไหลอย่างไร เอาล่ะครับ 0.3 มันไหลมาทางนี้ครับ ถึงตรงนี้ปั๊บแยกไหลเป็น2เส้นอ้าวแยกไหล2เส้น ไหลเท่าไหร่กับเท่าไหร่นักเรียนดู วิธีการหากระแสแยกไหลผมจะไม่ตั้งสมการให้วุ่นวายนะฮะผมจะสอนเทคนิคการหาเลย ความต้านทานมากกระแสไหลน้อยความต้านทานน้อยกระแสไหลมากจำหลักได้เปล่า ท่อเล็กน้ำไหลน้อยท่อใหญ่น้ำไหลมากท่อเล็กนี่ R มากท่อใหญ่ R น้อย สังเกตไหมว่าเส้นบนความต้านทานไหนฮะเส้นบน10เส้นล่าง15 10กับ15ขนานกันใช่ไหมเนี่ย ดูนะอัตราส่วนเท่าไหร่ครับ อัตราส่วนมันคือ2ต่อ3ใช่เปล่า10ต่อ15คือ2ต่อ3ใช่ไหม ใช่ไหม ให้นักเรียนตรงนี้เปลี่ยนเป็น3ตรงนี้เปลี่ยนเป็น2สังเกตเวลาคูณกันแล้วค่าทำไมกัน เท่ากันนี่คือกระแส กระแสที่ผ่านตรงนี้คือ3ส่วนตรงนี้2ส่วนนั่นหมายความว่า 0.3 นี้ต้องแบ่งออกเป็น5ส่วน 0.30 แบ่งเป็น5ส่วนส่วนเท่าไหร่ 0.30 แบ่งเป็น5ส่วนส่วนเท่าไหร่ 0.06 เส้นบนก็จะไหลคูณ3เข้าไปเป็น 0.18 เส้นนี้ก็ 0.12 เพราะฉะนั้นเส้นล่างนี่คือ 0.12 นะเส้นบน 0. อะไรครับ 18 งงไหมเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนงงไม่งง เหมือนหรือเปล่า เข้าใจวิธีคิดไหม คือความต้านทานตัวนี้มัน2ต่อ3ใช่ไหม กระแสก็จะเป็น3ต่อ2เพราะว่า R น้อยกระแสมาก R มากกระแสน้อยรวมทั้งหมดเป็น5ส่วนเอา5ไปหารได้ 0.06 0.06 คูณ3ได้ตัวนี้ 0.6 คูณ2ได้ตัวนี้2อันนี้บวกกันได้ 0.3 พอดีเปล่า พอดี ตรงนี้กระแสมา 0.18 มันก็จะแบ่งไหลออกเป็น2เส้นเส้นนี้กับเส้นนี้3ต่อ6อัตราส่วนมันคือ1ต่ออะไรเนี่ย1ต่ออะไร1ต่อ2เพราะฉะนั้นสลับข้างก็เป็น2ต่อ1หมายความว่ากระแสที่ไหลผ่านจะเป็น2ต่อ1 2ต่อ1รวมกันกี่ส่วน3ส่วน 0.18 แบ่งเป็น3ส่วนได้อะไรครับ 0.18 แบ่งเป็น3ส่วนได้อะไรครับ 0.06 R น้อยก็จะเอาไป2ส่วนก็เป็น 0.12 R มากเอาไป1ส่วนก็ 0.06 นักเรียนเห็นภาพยัง กระแส 0.18 วิ่งมาถึงตรงนี้ปั๊บแยกไหลตรงนี้ 0.12 ตรงนี้ 0.06 นักเรียนสังเกตดีๆ เอากระแสคูณด้วย R เอากระแสคูณด้วย R ทำไมกัน เท่ากันหรือเปล่า ไอ้นี่คูณนี่ได้อะไร จุด36นี่คูณกันได้อะไร จุด36 จุด36ที่ได้นี่คือโวลต์ นะความต่างศักย์เท่ากันนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำถามข้อนี้คืออะไรครับ คำถามข้อนี้เขาต้องการหา ความร้อนที่เกิดขึ้นที่ความต้านทาน6โอห์มเอาละครับความร้อนที่เกิดขึ้น P เท่ากับ W ส่วน T เท่ากับ I square R นักเรียนดู โจทย์ต้องการหาความร้อนความร้อนหน่วยเป็นจูลก็คือตัว W ความร้อนหรือพลังงานนั่นเอง คือตัว W เพราะฉะนั้นถ้าถามตัว W คืออะไร ก็ได้ว่า W สุนะ โทษทีตรงนี้ W ส่วน T นะ power เท่ากับ W ส่วน T นะเพราะฉะนั้น W ตัวเดียวก็เท่ากับ I square R T นักเรียนครับเอา T ไม่เอามาหานะแทนค่าเลย คิดที่ตัวนี้ตัวเดียวนะคิดที่ตัวนี้ตัวเดียวนะ I เท่าไหร่เอ่ย 0.06 ยกกำลังสองคูณด้วย R คือ 6 คูณด้วยเวลากี่วิครับ ขีดเส้น1นาทีเท่ากับกี่วิ1นาทีกี่วิ60วินาทีเสร็จเท่าไหร่เอ่ย คิดออกมาแล้วได้ 1.296 ตอบข้ออะไรเอ่ย 1.296 จูล ก็ตรงกับช้อยข้อ 3 งงไหมเนี่ยอ่ะอีกทีหนึ่งช้าๆเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะสอนละเอียดอีกทีหนึ่งนะในเรื่องของ พลังงานไฟฟ้าเดี๋ยวสอนอีกทีหนึ่ง นี่นะ power นะเท่ากับ W ส่วน T W ตัวนี้คือพลังงานไฟฟ้า W ตัวนี้เป็นพลังงานไฟฟ้าหน่วยเป็นจูลพลังงานไฟฟ้าตรงนี้คือความร้อนที่เกิดขึ้นนั่นเองนะเท่ากับ I square R I ก็คือกระแสที่ผ่าน ตัวที่ต้องการหา R ก็คือความต้านทานของตัวที่ต้องการหา นักเรียนก็แทนค่าจบ T ต้องเป็นวินาทีนะ T ต้องเป็นวินาที เรียบร้อยครับ ต่อไปข้อ14เอ้าลงมืออ่าน นักเรียนครับเรื่องเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้านี้นักเรียนต้องฝึกคำนวณบ่อยๆนะฮะ ถ้าใครคำนวณบ่อยๆรู้จักรู้หลักการแล้วมันก็จะไม่ยาก จากรูป เอาละครับดู เมื่อเปลี่ยนความต้านทานเป็น R2 พบว่าแอมมิเตอร์อ่านได้เพิ่มขึ้น อ่ะนักเรียนดูนะ ดูนะ เขาบอกว่าเปลี่ยนจาก R1 เป็น R2 แอมมิเตอร์อ่านค่าเพิ่มขึ้นกระแสมากขึ้นหมายความว่าไง กระแสมากขึ้นหมายความว่าไง V เท่ากับ IR กระแสเพิ่มขึ้นหมายถึง R ทำไมฮะ V เท่าเดิม R ทำไม ลดลงใช่เปล่า อ้าวงงอีกดูตัวอย่าง สมมุติว่าผมคำนวณตัวเลขนะดูตัวเลข V 10แล้วกัน ถ้า I ตอนแรกอ่านได้5ความต้านทาน R คือ2ถูกไหม ถูกเปล่าถูกเปล่า ปรากฏว่าความกระแสตอนหลังกลายเป็น10ถ้ากระแสตอนหลังกลายเป็น10แสดงว่า I เหลือเท่าไหร่ R เหลือเท่าไหร่ ถ้ากระแสอ่านเพิ่มจาก5เป็น10แสดงว่า R จาก2เหลืออะไร เหลือ1งงไหมฮะ นั่นหมายความว่าการที่เขาบอกว่ากระแสอ่านค่าได้มากขึ้นแสดงว่าความต้านทานที่เอาไปเปลี่ยนมันทำไม ความต้านทานที่เอาไปเปลี่ยนทำไม มันทำไม ลดลงตอบข้ออะไรเอ่ย เรามาดูครับ กอไก่ R2 น้อยกว่า R1 ถูกไหม ถูกเปล่า อ้าว เขาบอกแอมมิเตอร์อ่านได้เพิ่มขึ้นแต่ว่า R2 น้อยกว่า R1 ถูกเปล่า ถูกข้อขอไข่ถูกผิด ขอไข่ R2 มากกว่า R1 ผิด ฐานปะครับ คอควายโวลต์มิเตอร์เป็น0อันนี้ไม่ใช่ คอควายผิดงองูโวลต์มิเตอร์อ่านค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถูก นักเรียนว่าโวลต์มิเตอร์จะอ่านเพิ่มหรือลดครับ ข้อนี้โวลต์มิเตอร์ต้องอ่านค่าได้ ลดลง นะ โวลต์มิเตอร์ที่ต่อข้อตรงนี้นะ ต้องอ่านค่าได้ลดลงเพราะอะไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีความต้านทานที่ ตัว R เนี่ยอยู่ตรงนี้ ถ้ากระแสเพิ่มขึ้นไอ้ V ตัวเนี้ยมันจะทำไม V คอม R เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเพราะ V คอม R เพิ่มขึ้นไอ้ V ที่ตรงนี้ก็จะน้อยลงนิดหน่อย นะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 2กอไก่กับงองู ทันไหมทันไหมข้อที่ถูกมี2ข้อนะกอไก่กับงองูนะ งงเปล่าเอ่ย จริงๆตรงนี้ถ้าถามว่าไอ้ V ที่ตกคร่อมตัวนี้มันเพิ่มขึ้น V ที่ตกคร่อม R ภายในเนี่ยเพิ่มขึ้นเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่ากระแสตัวนี้เพิ่มขึ้นใช่ไหมไอ้ V ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้น V ตัวนี้มันเท่ากับ IR เล็ก R เล็กมันไม่เปลี่ยนหรอกแต่ I มันเพิ่มใช่ไหม V ตัวนี้ก็เพิ่มใช่ไหม คราวนี้แรงเคลื่อนทั้งหมดมันเท่ากับ V ที่ตกคร่อมตรงนี้บวก V ตกคร่อมตรงนี้ เมื่อ V ที่ตกคร่อมตรงนี้มันมากขึ้นไอ้ V ตรงนี้ก็ต้องลดลงนิดนึง นะลดลงนิดนึง นะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อ14ตอบข้อ2นะกอไก่กับงองูเขาใช้คำว่าหรือนะหรือหมายถึงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ข้อ15ถามว่าหลอดไฟไหนสว่างมากที่สุดโอ้โห นักเรียนดูวงจรสิกระแสไหลเยอะสุดตัวไหน จากรูปข้อ15ครับดู จะเห็นได้ว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลมากที่สุดตรงไหนครับ ตรงนี้กระแสวิ่งมาถึงตรงนี้ใช่ไหมแล้วแยกไหลเป็น2เส้น เพราะฉะนั้นเส้นไหนเยอะสุด สมมุติว่ากระแสมาทางนี้10หน่วย ไหลเส้นบน7ไหลเส้นล่าง3เพราะฉะนั้นเส้นไหนเยอะสุด เส้นนี้ใช่ไหมนี่ตัวเลขสมมุตินะนี่ตัวเลขสมมุตินะ จริงๆไม่ต้องใส่ตัวเลขนึกออกเปล่า ไม่ต้องใส่เลขแล้วกันนี่สมมุติมานะเพราะฉะนั้นหลอดที่สว่างที่สุดคือหลอดไหนครับ หลอดอะไรเร็วหลอดไหนสว่างสุดหลอดที่สว่างสุดคือหลอดที่กระแสทำไมสุด มากสุดหลอดไหน กอไก่16เมื่อสวิตช์ K ปิดอ้าวมีการสับสวิตช์ K ปิดเข้าไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น นักเรียน ถ้าสวิตช์ K ปิดนักเรียนว่ากระแสมันจะไหลยังไงครับ กระแสมันก็จะไหลมาทางนี้ครับนี่กระแสวิ่งมาปั๊บไหลผ่านนี่ไหลผ่านนี่คราวนี้นักเรียนดู ตรงนี้กระแสวิ่งมาทางนี้เนี่ยไม่มีความต้านทานเลย แต่ทางนี้มีความต้านทานนักเรียนว่ากระแสจะวิ่งไปทางไหน กระแสก็จะวิ่งไปทางที่ความต้านทานมันไม่มี เหมือนกับนักเรียนวิ่งไป อันหนึ่งประตูเปิด ไม่มีความต้านทานอันหนึ่งประตูปิดมีความต้านทานนักเรียนจะวิ่งผ่านอันไหน วิ่งชนประตูปิดหรือวิ่งผ่านประตูเปิด กระแสมันก็จะวิ่งย้อนกลับมาทางประตูด้านเปิดมาทางนี้ปั๊บเพราะฉะนั้นกระแสผ่านตัวนี้ไหมครับ ไม่ผ่านไม่ผ่านแสดงว่าหลอดไหนที่ดับ หลอดไหนดับ หลอดไหนดับ เร็วหลอดไหนดับ งองูอ่ะนักเรียนมาพิจารณาทีละข้อนะข้อกอเขาบอกขอคอดับจริงหรือเปล่า ขอคอดับหรือเปล่า นี่ขอนี่คอดับไหม หลอดดับคือหลอดไหน หลอดดับคือหลอดไหน งองูส่วนหลอดคอควายนักเรียนครับเดิมทีกระแสมันต้องผ่าน2อันใช่ไหมตอนนี้มันผ่านแค่อันเดียวแสดงว่ากระแสความต้านทานมันลดลงกระแสมันก็ต้องเพิ่มขึ้นกระแสเพิ่มขึ้นแสดงว่าหลอดคอเป็นไงครับ หลอดคอสว่างเป็นไงครับ มากขึ้นโอเคตอบข้อ16ตอบช้อยอะไรเร็ว ข้อ4คอควายกับงองู เรียบร้อยนะครับเอาละเรียบร้อย